I know you boy.
สวัสดีครับ ผมเบลนะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมต้องมาขออภัยเป็นอย่างสูงเลยครับ ที่รอบที่แล้วผมประกาศผิดไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับครั้งนี้ผมจะมาประกาศผู้ที่กดไลค์ที่สูงที่สุดจริงๆนะครับผมมียอดกดไลค์ทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับผมสำหรับกิจกรรม First Impression นี้นะฮะและซึ่งคือคุณน้องจอยเลยนะฮะที่ยอดกดไลค์สูงสุดขนาดนี้นะครับผม สำหรับผู้ที่โชคดีที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับผมที่จะได้รับหนังสือไปอ่านกันในวันนี้นะครับผมเราจะคัดเลือกเพียงเหลือ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะฮะที่จะมีโอกาสมาจับฉลากกันในวันนี้นะครับผมใครเป็นใครเราจะไปดูกันนะครับ สำหรับผู้ที่โชคดีก็คือคุณจูนจูนี่นะครับผม สำหรับผู้ที่โชคดีที่ได้รับหนังสือของเรานะครับผมอย่าลืมส่งชื่อที่อยู่มาที่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมทางสำนักพิมพ์ก็ขอ ขอบคุณนะครับผมที่ได้ร่วมสนุกกันในครั้งนี้นะครับผมครั้งต่อไปเราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยังไงครั้งนี้ขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
스러워 내 마음은.